สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการยืดกล้ามเนื้องอสะโพกกัน โดยกล้ามเนื้องอสะโพกมักจะตึงตัวมากขึ้น หากเรามีพฤติกรรมนั่งเป็นเวลานาน ซึ่งจะส่งผลให้หลังแอ่นและเจ็บได้ การยืดกล้ามเนื้อนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกชันเข่าบนเตียง โดยยกขาข้างตรงข้ามตั้งฉากกับพื้น จากนั้นค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าจนรู้สึกตึงบริเวณสะโพกของขาข้างหลัง ค้างไว้ 10 วินาที ทำทั้งหมด 5 ครั้ง จากนั้นสลับทำอีกข้าง โดยขณะทำจะต้องไม่โน้มตัวมากเกินไปจนหลังแอ่น และอาจทำก่อนการออกกำลังกายท่าสะพานโค้งได้
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราหน่อยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาต่อไปครับ